ต้นไม้ต้นนี้ถึงแม้ว่าจะมีชื่อไทยที่บ่งบอกว่ามีถิ่นฐานใกล้กับประเทศไทยมากๆเลยแสดงว่าเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราเพราะว่าอยู่ในภูมิภาคเดียวกันแต่แท้ที่จริงแล้วตัวเขาเองไม่ใช่ต้นไม้ที่มีอยู่ย่านนี้แต่ก่อนเก่าไม่ได้อยู่ในเอเชียอาคเนย์แต่ประการใดหากแต่ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแถบอเมริกากลางเลยครับไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกปานามาฮอนดูรัสแต่การที่เราพบเจอเขาครั้งแรกๆที่เกาะชวาก็จึงทำให้เจ้าต้นไม้ต้นนี้มีชื่อในชื่อไทยว่าขี้เหล็กยะวาหรือขี้เหล็กชวานั่นเองเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกสวยงามตลอดทั้งปีแล้วก็มีพุ่มสูงพอสมควรเลยหากท่านสนใจต้นไม้ต้นนี้ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าขี้เหล็กยะวาหรือแก่นร้างก่อนที่จะนำมาปลูกในบ้านเรานะครับ ถึงแม้ว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่มีแฟนมือเย็นได้แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักต้นไม้ต้นนี้แต่ประการใดแต่เนื่องจากว่ามือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเจอต้นไม้ต้นสวยต้นงามเราต้องนำมาฝากกันเผื่อท่านสนใจแล้วก็ไปหามาปลูกกันนั่นเองเริ่มต้นเราก็ไปทำความรู้จักจากชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก่อนก็จะทำให้เราเข้าใจลักษณะหรือสันฐานของเขาพอสมควรเลยโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าขี้เหล็กยะวาหรือขี้เหล็กยะวาก็คือ Senna fruticosa โดยชื่อสกุล Senna นี้ก็มีรากศัพท์มาจากคำในภาษาอาหรับซึ่งเรียกต้นมะขามแขกซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่ในสกุลเดียวกันนี้นั่นเองนอกจากนี้ชื่อชนิด fruticosa ก็มีความหมายตามภาษาละตินว่าเป็นพุ่มเป็นพวงหรือเป็นกอนั่นเองทั้งนี้ก็มาจากลักษณะสันฐานของทรงพุ่มของเจ้าขี้เหล็กยะวานั่นเองที่จะมีลักษณะการเจริญเติบโตเป็นพุ่มกอสวยเลยครับในแง่ของการนำมาใช้งานประดับตกแต่งสวนหรืองานภูมิทัศน์นั้นเรานิยามว่าเจ้าขี้เหล็กยะวาหรือขี้เหล็กชวานั้นเป็นไม้พุ่มสูงไม่ผลัดใบทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองสามารถจะเจริญเติบโตไปได้สูงถึงสี่เมตรเลยแล้วก็มีพุ่มกว้างพอสมควรและนอกจากนี้อุปนิสัยของเขาก็คือเป็นไม้ไม่ผลัดใบด้วยเราจะเห็นความเขียวขจีของพุ่มใบนั้นชั่วนาตาปีแบบนี้ไปพร้อมๆกับการออกดอกอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองต้นของเขามีการแตกกิ่งก้านสาขาจากโคนต้นมองไกลๆก็จะมีลักษณะทรงพุ่มโปร่งหรือค่อนข้างกลมลำต้นนั้นเป็นลำต้นที่มีเนื้อไม้ทำให้สามารถตั้งต้นตรงสูงขึ้นไปได้แล้วเปลือกลำต้นนั้นก็มีผิวเรียบมีสีน้ำตาลอมเทาแต่ถ้าหากมีอายุมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการแตกเป็นร่องเล็กๆใบที่เราเห็นนั้นก็เป็นใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียวปลายคู่โดยหนึ่งช่อใบนั้นก็จะเป็นประมาณสักสองคู่โดยคู่ใบที่อยู่ด้านล่างลงมานั้นก็จะมีขนาดเล็กกว่าคู่ใบที่อยู่ปลายใบ โดยสันฐานของใบนั้นเป็นรูปไข่ซึ่งไม่สมมาตรเลยนะครับเป็นลักษณะที่เด่นมากๆของขี้เหล็กยะวาทำให้เราเห็นเนื้อใบที่มีรูปร่างเมื่อเรากางออกดูนั้นจะไม่เท่ากันหรือไม่สมมาตรนั่นเองปลายใบแหลมเห็นเส้นใบชัดแล้วก็โคนใบมนเข้าหาก้านใบเนื้อใบนั้นจะมีสีเขียวออกด้านๆแล้วก็ในส่วนของหลังใบก็จะมีสี drop กว่าเล็กน้อยแล้วก็รวมไปถึงตัวขอบใบนั้นก็เรียบเลยนะครับสำหรับการออกดอกนั้นก็เป็นที่น่าดีใจว่าเจ้าขี้เหล็กยะวานั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีออกดอกเป็นช่อกระจะสั้นๆและในช่อกระจะเหล่านั้นก็จะมีดอกย่อยที่มีกลีบดอกสีเหลืองโดยในดอกย่อยเหล่านี้ก็จะมีเกสรเพศผู้จำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีขนาดที่ไม่เท่ากันก็เป็นความโดดเด่นอย่างหนึ่งของเจ้าขี้เหล็กยะวาเลยเสียดายที่ว่านิดหนึ่งก็คือเจ้าดอกเหล่านี้หลังจากออกมาแล้วจะทยอยบานลงไปเรื่อยแล้วก็ร่วงหล่นไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเองแต่ด้วยปริมาณที่ออกมามากๆนี้ก็ทำให้เราเห็นความสวยงามของดอกของทรงพุ่มนั้นอยู่อย่างต่อเนื่องเลยและแน่นอนครับว่าความเป็นไม้ไม่ผลัดใบก็จะทิ้งทั้งใบทิ้งทั้งดอกอย่างต่อเนื่องให้เราเห็นด้วยเช่นเดียวกันหากท่านคำนึงถึงภาระงานในการเก็บกวาดใบและดอกของเจ้าขี้เหล็กยะวามือเย็นก็ไม่แนะนำให้ปลูกขี้เหล็กยะวานะครับเพราะว่าจะทยอยทิ้งใบอยู่เรื่อยๆและก็รวมไปถึงการทิ้งดอกอยู่เรื่อยๆนั่นเองยิ่งเราเลี้ยงดูได้ดีเราก็มีภาระเยอะด้วยเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่ไม่กังวลเห็นดอกของเขาแล้วอยากจะนำมาปลูกไว้ในบ้านเรือนเพราะสร้างความสวยงามสร้างความสดใสให้กับสวนของเราได้ดีมากๆแล้วก็เมื่อเย็นแนะนำว่าให้ตรวจสอบพื้นที่ของเราก่อนนะครับโดยพื้นที่ของเรานั้นก็ควรจะมีแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดจะได้คุณภาพของการเจริญเติบโตได้ดีมากๆและรวมไปถึงการให้ดอกก็เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยแต่ถ้ามีแสงแดดน้อยกว่านี้ประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันก็พอได้อยู่แต่ถ้าน้อยกว่านี้มือเย็นก็ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าจะตามมาด้วยอาการต่างๆนานาเช่นใบอ่อนย้วยโปรกลงโตช้าและก็รวมไปถึงการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงได้ง่ายนั่นเองหาพื้นที่แสงแดดเต็มวันปลูกไว้ดีกว่านะครับและเป็นธรรมชาติอยู่เองของต้นไม้ในสกุล Senna นะครับว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่สามารถจะเจริญเติบโตได้ในพื้นดินที่มีความหลากหลายของความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างหลากหลายมากๆเป็นดินเลวที่มีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุน้อยก็สามารถจะเจริญเติบโตอยู่ได้แต่เมื่อยังแนะนำว่าให้ปรุงดินไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับพยายามใช้ดินเดิมหนึ่งส่วนหรือดินปลูกหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยเพราะว่าการที่เราผสมอินทรีย์วัตถุลงไปนั้นก็จะทำให้พืชนั้นมีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองแล้วตัวอินทรีย์วัตถุเองก็จะช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นให้มีช่องว่างในดินแล้วก็ทำให้น้ำและอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองในเรื่องของการดูแลรักษาก็พยายามรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งถึงแม้ว่าเจ้าขี้เหล็กยะวาหรือขี้เหล็กชวานั้นจะเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ในระดับหนึ่งเลยแต่เราไม่จำเป็นต้องทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นนะครับรดน้ำต่อเนื่องไปอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งแบบนี้ก็จะรักษา ระดับการเจริญเติบโตของเขาต่อเนื่องไปนอกจากนี้แล้วในเรื่องของการให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยคอกก็เพียงพอแล้วยกเว้นเสียแต่ว่าต้นไม้ของเรานั้นมีการเจริญเติบโตที่ช้ามากๆแตกใบน้อยให้ดอกน้อยลองตรวจสอบเรื่องปริมาณของแสงแดดก่อนนะครับว่าเพียงพอหรือเปล่าแต่ถ้าแสงแดดพอแล้วมีแสงแดดอย่างเต็มที่เลยแต่มีอาการอย่างที่ว่าลองให้ปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยคอกนะครับและถ้าเป็นไปได้ก็สามารถจะให้ปุ๋ยทางใบสูตรเสมอเช่น สิบห้า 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 เช่น ยี่สิบ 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 ฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเช้าๆทุกสัปดาห์อย่างน้อยประมาณสักหนึ่งเดือนติดต่อกันทุกสัปดาห์แบบนี้ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเจ้าขี้เหล็กยะวาดีขึ้นเยอะเลยครับสำหรับการดูแลรักษาอีกประการหนึ่งที่ควรจะทำก็คือการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้เข้าอยู่ในระยะที่ต้องการประกอบกับเจ้าขี้เหล็กยะวานั้นเป็นต้นไม้ที่มีการแตกพุ่มต่ำถ้าหากเราต้องการปลูกก็เป็นไม้พุ่มสูงไปแตะที่ระดับ สามถึงสี่ เมตรการตัดแต่งทรงพุ่มที่มีแนวโน้มที่จะระหัวของเราในการที่จะเดินเข้าไปใช้ทรงพุ่มของเขาตัดออกบ้างแบบนี้ก็จะทำให้ทรงพุ่มโปร่งแล้วก็สามารถจะไปใช้พื้นที่ภายใต้ทรงพุ่มของเขาได้ดีขึ้นนั่นเองรวมไปถึงการตัดแต่งกิ่งแห้งกิ่งตายออกบ้างแบบนี้ก็จะทำให้ทรงพุ่มของเราไม่สะสมโรคและแมลงนั่นเองและเป็นธรรมชาติอยู่เองที่ขี้เหล็กยะวาก็จะมีโรคและแมลงเข้าทำลายด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้เชื้อราและแบคทีเรียก็เข้าทำลายได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงพอสมควรเลยเจ้าเชื้อราและแบคทีเรียต่างๆเหล่านั้นจะไม่ทำให้เขาล้มหายตายไปได้ง่ายๆแต่ถ้าเราเป็นกังวลก็ใช้ไตรซานแล้วก็ลามิน่าในการผสมน้ำฉีดพ่นควบคุมไว้นะครับโดยไตรซานและลามิน่านั้นสามารถจะผสมเข้าไปพร้อมกันแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆได้เลยนอกจากนี้ก็อาจจะมีแมลงปากกัดอย่างตั๊กแตนหรือด้วงบางชนิดเข้าทำลายใบของเขาได้บ้างก็แนะนำให้ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นกันจะทำให้เมทาซานออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองถ้าท่านมีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแล้วก็สนใจรูปใบ ที่มีความแปลกตาของขี้เหล็กยะวาหรือขี้เหล็กชวาและต้องการสีสันของดอกจากทรงพุ่มที่เป็นไม้พุ่มสูงแบบนี้มาปลูกไว้ในบ้านเรือนก็แนะนำขี้เหล็กชวาหรือขี้เหล็กยะวาอย่าลืมว่าต้องเป็นพื้นที่แสงแดดเต็มวันนะครับจะได้ขี้เหล็กยะวาที่สวยงามมากๆเลยหากท่านเป็นคนที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านี้ให้มีสารเคมีตกค้างในสวนของเราซึ่งเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลนะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสำหรับท่านที่รู้ตัวแล้วว่ารักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเกมประเทศไทยและก็ขี้เหล็กยะวาลาไปแล้วนะครับ สำหรับขี้เหล็กยะวาต้นนี้มือเย็นถ่ายทำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในพื้นที่ริมถนนทางหลวงเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ผู้เป็นเจ้าของที่มือเย็นเข้าไปขออนุญาตถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะครับเชิญชวนท่านได้หามาครอบครองต้นไม้งามๆต้นไม้ที่สวยแบบนี้กันนะครับ